สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันอาทิตย์ค่ะใครวันอาทิตย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะใครจะถามคนละหนึ่งคำถามกดแชร์ได้เลยจ้าแชร์ขึ้นแชร์นะคะถ้าไม่ขึ้นแชร์อาจารย์ไม่ตอบนะจ๊ะเป็นกติกาของอาจารย์นะจ๊ะ มาจ้ะมาจ้ะสาธุสาธุขออนุญาตเปิดดวงทีมวันอาทิตย์นะคะสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะต้องทำไฟใหม่นะคะเพราะว่าสีไฟ มันสีเหลืองอะตรงนี้เขาสีเหลืองไงหลอดสีเหลืองสวัสดีค่ะคุณเจคุณพี่จันฉายสวัสดีค่ะมาค่ะ วันอาทิตย์ว้าววันอาทิตย์นะคะดวงการงานเปิดนะใครที่รองานนะคะมีเกณฑ์จะได้อย่างที่หวังนะที่วันอาทิตย์นะคนที่รองานหรือว่าคนที่จะเดินทางไปสัมภาษณ์หรือรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์จะมีข่าวดีนะคะในสัปดาห์นี้นะจ๊ะเนาะแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีในทุกๆสายงานงานออนไลน์ก็ปังนะจ๊ะ คือเอาง่ายปังก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วไงนึกออกปะปังทุกสายงานทุกสายอาชีพนะคะสัปดาห์นี้นะคะสำหรับดวงการงานส่วนดวงการเงินเขาบอกว่าเงินเข้าดีมากแต่เงินออกดีมากเหมือนกันนะคะให้ระมัดระวังรายจ่ายนะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะในสัปดาห์นี้นะจ๊ะอาจจะต้องซ่อมรถด้วยนะคะเนาะแก้เคล็ดโดยการล้างรถทำความสะอาดรถนะคะเนาะแล้วจะดีนะจ๊ะเนาะในสัปดาห์นี้นะซ่อมรถเปลี่ยนยางรถนะจ๊ะ เนาะ หม้อน้ำอะไรแบบนี้นะคะ ความรัก คนโสดนะคะมีเกณฑ์นะคะคนรักเก่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าจะกลับมาขอคืนดีนะจ๊ะในสัปดาห์นี้นะคะว่าได้ไหมโอเคนะก็คือว่าให้อภัยกันได้ก็ให้นะคะบางคู่คือเขาเหมือนกับ รอคอยนะคะใครมาก็ไม่ใช่ใครมาจีบก็ไม่ใช่คือรอคนรักเก่าอะไรแบบนี้นะคะเนาะอันนี้ก็มีเกณฑ์จะกลับมาขอคืนดีกันนะมาขอคืนดีแล้วก็ไปในทางที่ดีนะคะปรับตัวเข้าหากันได้ดีนะคะไปต่อได้นะถ้าใครแบบว่าให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันเนาะในส่วนของ คนมีคู่ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดนะคะเอาแต่ใจนะคะในสัปดาห์นี้นะคะให้ระมัดระวังอารมณ์เป็นพิเศษนะคะแต่ก็ยังแฮปปี้ดีนะคะเนาะไม่มีอะไร แบบรุนแรงนะคะ สุขภาพนะ ระบบเกี่ยวกับเลือดความดันหน้ามืดนะคะเนาะแล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับทางน้ำนะจ๊ะสัปดาห์นี้นะคะ อะไรอ่ะพรุ่งนี้จะได้เงินอ๋อเดี๋ยวจ้าสักครู่นะคะโชคลาภนะคะมีเกณฑ์จะมีโชคซื้ออะไรก็ถูกนะคะเลขเด่นนะคะ5117ค่ะ5117ทำบุญเกี่ยวกับอะไรนะคะเกี่ยวกับแสงสว่างนะจ๊ะ เนาะแสงสว่างจะมีโชคสีน้ำโชคสีอะไรนะคะสีทอง นะคะสีทองนะ อาจจะทาเล็บสีทองก็ได้นะคะแบบนี้นะจ๊ะเนาะช่วยเสริมดวงโชคลาภของเราสัปดาห์นี้นะจ๊ะ โอ้ยเนาะชีวิตดีๆเขาบอกว่านะคะการงานนะคะที่วันจันทร์นะช่วงนี้นะคะสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่แบบเบื่อเบื่อหน่ายงานมากๆเลยมันทำบุญให้เทวดาประจำกายเจ้ากรรมนายเวรหน่อยนะจ๊ะเนาะเจ้ากรรมนายเวรที่ถึงตัวข้าพเจ้าทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะคะมีเกณฑ์นี้ค่ะเอกสารนะจ๊ะเนาะเอกสารนะจ๊ะ <laughs> เสียตังค์ไหมคะพี่คนเผื่ออะไรคะอย่าเพิ่งมาถามนะจ๊ะเนาะฟังก่อนนะคะเขาบอกว่านะคะระมัดระวังเอกสาร นะคะเอกสารแล้วก็เหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายงานนะคะช่วงนี้เป็นจังหวะที่เราจะเหนื่อยหน่ายงานมากมากมากเลยนะคะเนาะจะทำให้เราแบบว่าทำงานผิดพลาดนะคะเนาะให้ระมัดระวังให้ดีงานออนไลน์มีเกณฑ์ที่จะนิ่งๆนะคะเนาะหมั่นทำบุญสวดมนต์นะคะจะได้ไปต่อได้นะคะสัปดาห์นี้อย่าลืมนะคะให้เทวดาประจำกายเจ้าของกายสังขารมารดาบิดาครูบาอาจารย์แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรที่ถึงตัวข้าพเจ้าทั้งที่บ้านและที่ทำงานด้วยนะจ๊ะเนาะสำหรับดวงการงานทีมวันจันทร์นะจ๊ะแชร์แล้วขอบคุณมากค่ะใครแชร์ก็ขอให้รวยนะคะการเงินมีเกณฑ์ติดขัด นะคะติดขัดนะคะเนาะงดให้คนยืมเงินงดค้ำประกันให้ใครนะคะเนาะตรงนี้อาจารย์แนะนำนะถ้าหากการเงินติดขัดแบบนี้อาจารย์แนะนำให้สวดมนต์นะคะเนาะสวดมนต์เป็นบุญที่ไม่ต้องเสียปัจจัยและได้บุญมหาศาลแผ่เมตตาไปนะจ๊ะ นะแล้วก็แผ่เมตตาให้แบบ ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วทุกท่านด้วยนะคะเนาะเป็นไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะจ๊ะเนาะจะช่วยเปิดทางในด้านผลบุญนี้จะช่วยเปิดทางเราในด้านการงานและการเงินนะคะช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะ ในส่วนของความรักนะคะแต่ความรักโอเคดีนะคะใครที่รอ คนรักเก่ามีเกณฑ์กลับมานะ ถามว่ากลับมาดีไหมดีนะคะดีกว่าเดิมนะคะเนาะใครที่รออยู่ก็มีเกณฑ์ในข่าวดีนะจ๊ะเนาะสำหรับคนที่รอข่าวดีรอความชัดเจนนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะ แฮปปี้ดีดานะคะในสัปดาห์นี้สำหรับทั้งคนโสดและคนที่ไม่ชัดเจนในความรักนะคะส่วนคนมีคู่นะโอเคดีนะคะไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะในสัปดาห์นี้มืดไหมตัวเองมืดไปไหม นะจ๊ะมาทีนี้สุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้างปวดหัวเครียดไมเกรนนะคะปวดหัวเครียดไมเกรนเนาะอย่าไปคิดมากนะคะเนาะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะจ๊ะสัปดาห์นึงมีแค่7วัน โชคลาภมีเกณฑ์จะมีโชคจากเลขเงินขวัญถุงในกระเป๋าเรานะคะหรือวัตถุมงคลนะจ๊ะเนาะเลขเด่น21จ้า214นำโชคสีอะไรนะคะสีลายลายนะคะลายพรางลายทหารก็ได้ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีจ้า ทีมวันอังคาร อันนี้มันดีดไปดีดมาไม่ใช่อะไรนะแอร์นะคะลมแอร์ล้วนๆอากาศมันร้อนมากไงเปิดแอร์ทั้งวันเลยวันนี้โอเคค่ะทีมวันอังคารนะคะเขาบอกว่า งาน สีเทามีเกณฑ์ที่มีคนจับจ้องจับผิดดูนะคะเนาะดูอยู่นะจ๊ะเนาะให้ระมัดระวังให้ดีนะคะเนาะแล้วก็มีเกณฑ์อาจจะเกิดการผิดพลาดอย่างเช่นถ้าใครที่แบบว่าขายลอตเตอรี่ขายอะไรแบบนี้นะคะเนาะนึกออกไหม ต้องนึกให้ออกนะงานสีเทานะต้องนึกให้ออกนะคะมีเกณฑ์อาจจะผิดพลาดได้นะคะเนาะช่วงนี้เจ้าบินบ่อยนะคะให้ระมัดระวังด้วยนะจ๊ะเนาะในส่วนของการทำอะไรผิดพลาดนะคะในสัปดาห์นี้นะคะและส่วนการงานต่างๆนะคะมีเกณฑ์ที่จะโดนแบบใส่ร้ายใส่ไฟอย่างเซอร์ไพรส์นะคะเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยระมัดระวังอย่าทำงานผิดพลาดเป็นเด็ดขาดนะคะเนาะแล้วจะดีนะคะเนาะสัปดาห์หนึ่งมี7วันขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะช่วงนี้ผู้ใหญ่จับจ้องจับตามองดูเราอยู่เด้อนะในส่วนของการเงินแต่การเงินโอเคนะมีเกณฑ์จะมีโชคนะจ๊ะนะที่วันอังคารนะคะการงานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่การเงินมีเกณฑ์จะมีโชคจากผู้หญิงขาอวบนะคะซื้อลอตเตอรี่กับอาจารย์ไว้ได้เลยพูดแล้วคักหลายนี่ไม่ได้พูดเล่นนะผู้หญิงขาอวบหรือคนท้องนะคะเนาะมีเกณฑ์จะมีโชคจากการเสี่ยงด้วยนะคะการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วหากใครที่ รอเงินก้อนหรือว่าใครที่จะไปกู้เงินมีเกณฑ์ผ่านนะคะเนาะในสัปดาห์นี้สามารถยื่นกู้ได้เลยนะจ๊ะเนาะจะได้เจอข่าวดีจะได้เงินก้อนนะจ๊ะในส่วนของความรักนะคะช่วงนี้คิดมากนะคะคนมีคู่คิดมากมีเกณฑ์อาจจะได้ห่างกันสักพักนะคะด้วยอาจจะด้วยเรื่องการงานนะคะเนาะสำหรับคนมีคู่ส่วนคนโสดฮอตมากจ้ะฮอตมากบอกเลยนะคะมีเกณฑ์จะเจอคู่ถูกใจแล้วก็อุปถัมภ์เกื้อหนุนด้วยนะคะในสัปดาห์นี้เลือกวนไปจ้านะคะสายฝอสายต่างชาติก็มานะจ๊ะสัปดาห์นี้ สุขภาพคิดมากคิดมากนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ระมัดระวังเกี่ยวกับ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเครียดไมเกรนนะจ๊ะเนาะให้ระมัดระวังนิดนึงอย่าไปแอบนั่งร้องไห้นั่งเศร้าอยู่คนเดียวนะคะทุกอย่าง มันมีทางออกนะคะเนาะ โชคลาภนะคะโชคลาภจะมีเกณฑ์ได้โชคจากเลขรถนะเลขรถนะจ๊ะเลขรถเลขเด่นนะคะ925นะคะ925สีนำโชคนะสีเขียวขี้ม้าจ้า มาที่วันพุธกลางวันนะคะเป็นอย่างไรบ้างสัปดาห์นี้ สุขภาพตรงมากใช่ไหม เนาะ ว้าวทีมวันพุธนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้นะเข้าหาผู้ใหญ่ได้ดีนะเนาะวันพุธกลางวันนะคะเข้าหาผู้ใหญ่ได้ดีมีเกณฑ์นะคะดวง ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะหากใครที่รองานมีเกณฑ์จะได้ไปสัมภาษณ์มีเกณฑ์จะได้งานอย่างที่เราหวังนะจ๊ะเนาะสัปดาห์นี้นะดวงการงาน โอเคดีเลยนะจ๊ะเนาะอย่าลืมนะเข้าหาผู้ใหญ่แล้วจะได้ดีนะคะมีเกณฑ์อาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะส่วนงานออนไลน์ปังนะคะในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะได้ออเดอร์ต่างชาติก็มานะคะเนาะก็ขอให้รวยขอให้ปังนะคะสัปดาห์นี้นะสำหรับทีมวันพุธกลางวันนะคะการเงินเป็นอย่างไรบ้างว้าวมีเกณฑ์นะคะเนาะที่เงินเข้ามาดีนะคะแต่เราจะได้เสียเงินไปจากหนึ่งนะคะญาติพี่น้องหรือบริวารของเรานะคะเนาะด้วยการที่แบบหน้าที่ความรับผิดชอบที่เราจะต้องดูแลแต่มันไปต่อได้ด้วยผลบุญที่เราดูแลญาติพี่น้องนี่แหละจ้ะนะจ๊ะเนาะใครเอ่ย โอเค วันพุธกลางคืนรอสักครู่นะคะส่วนความรักนะคะเนาะความรักเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะควรมีคู่นะคะ จ้องจับผิดนะกันนะเนาะจ้องจับผิดจ้องดูแบบเขาเรียกว่าเอ๊ะเป็นอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเบื่อหน่ายเราหรือเปล่าจริงๆไม่ได้เบื่อไม่ได้หน่ายอะไรนะคะมันเป็นเกี่ยวกับความร้อนนะคะทำให้คนเราค่อนข้างที่จะหงุดหงิดกันนะคะเนาะแต่ว่าถ้าหากอยากมีบุตรนะคะเนาะก็สามารถที่จะปั๊มได้เลยนะคะเนาะมีเกณฑ์จะ มีบุตรนะจ๊ะเนาะสัปดาห์นี้หรือว่ามีข่าวดีนะคะเนาะส่วนคนโสดมีเกณฑ์นะคะจะมีคนแอบชอบแล้วก็มาบอกชอบเราบอกรักเราอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเนาะจะเจอคู่ที่ พอใจกันเลยนะคะในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับทีมวันพุธกลางวันนะคะ สุขภาพนะคะเกี่ยวกับระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะโอ้ใส่แมสด้วยเด้อสัปดาห์นี้นะคะใส่แมสเลยจ้านะจ๊ะเนาะมีเกณฑ์นะคะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะจ๊ะทีมวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้นะระมัดระวังเป็นพิเศษนะเกี่ยวกับระบบปอดระบบทางเดินหายใจแบบปอดติดเชื้ออะไรอย่างนี้นะคะไข้ขึ้นมาอยู่เนาะ ก็ให้ระมัดระวังแต่อย่าไปซีเรียสนะคะระมัดระวังไว้จะดีที่สุดนะคะส่วนโชคลาภนะคะจะมาจากเลขแห่งความสูญเสีย เนาะอย่างเช่นค่าซ่อมรถค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบนี้ค่ะเลขเด่นนะคะ406จ้ะ406สีนำโชคสีแดงจ้าสีนำโชคสีแดงนะจ๊ะอันนี้ อ่ะช่างมันเถอะ <laughs> น่าเปลี่ยนมุมวันแรกนะคะยังงงๆกับมุมอยู่นะคะเนาะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันพุธกลางคืนนะคะเขาบอกว่าช่วงนี้นะคะเนาะการงานใครที่รองานนะคะเขาบอกต้องเป็นการบนบานนะเนาะเป็นการบนบานศาลกล่าวนะคะเช่นบนบานลายบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่นะคะหรือว่าจะเป็น พระพรหมก็ได้นะคะพระพรหมหรือพระ เดี๋ยวนะ อาจารย์เห็นเป็น พระศิวะนะคะเนาะพระศิวะนะคะ หรือ พระกฤษณะอาจารย์เห็นเป็นพระกฤษณะด้วยนะคะพระศิวะหรือพระกฤษณะตามแต่ที่เรานับถือบูชานะคะนี้สามารถที่จะขอพรท่านได้ในสัปดาห์นี้ในช่วงของเรื่องการงานหากใครติดขัดในด้านการงานหรือรองานอยู่นะคะก็สามารถที่จะขอพรท่านได้นะคะเนาะตรงนี้มีเกณฑ์นะคะที่จากการงานไปในทางที่ดีขึ้นอาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานแบบเซอร์ไพรส์เข้ามานะจ๊ะเนาะใครที่รองานก็มีเกณฑ์จะได้นะคะเนาะแต่ต้องการเป็นการแบบบนบานขอพรแบบนี้จ้ะนะจ๊ะนะอ่ะในส่วนของ การเงินช่วงนี้นิ่งๆนะการเงินนิ่งๆเรื่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าเราเน้นสวดมนต์ไปเนี่ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนอุปถัมภ์เราในด้านการเงินนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเนาะพูดดีจะได้ดีเข้าหาผู้ใหญ่จะได้ดีเช่นกันนะคะในส่วนของการเงินนะจ๊ะทำบุญเกี่ยวกับอะไรสวดมนต์เลยค่ะเนาะสวดมนต์แผ่เมตตานะจ๊ะเนาะจะดีมากๆเลยว้าวความรักนะคะวันพุธกลางคืนความรักดีนะ เนาะทั้งคนโสดและคนมีคู่นะ happy นะคะมีเกณฑ์คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะเจอคนที่แบบถูกใจแล้วก็เกื้อหนุนอุปถัมภ์เรามีเกณฑ์จะได้ของขวัญของกำนัลจากคนรักนะคะเนาะทั้งคนโสดและคนมีคู่นะจ๊ะ สุขภาพโอ้เขาบอกว่าขับรถดีๆระมัดระวังนะคะระมัดระวังเดินทางนะคะอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไปหาหมอแบบฉับพลันได้ให้ระมัดระวังนะจะทำบุญนี่แหละเอาสวดมนต์จ้ะนะคะสวดมนต์หรือ5 บาท 10 บาทอาจารย์แนะนำนะ5 บาท 10 บาทไปถวายโลงศพนะคะเนาะจะช่วยเสริมดวงให้เราในทุกๆด้านนะคะสัปดาห์นี้ที่วันพุธกลางคืน นะโชคลาภนะคะมีเกณฑ์จะมีโชคจากเลขพาสปอร์ตเลขวีซ่าหรือเลข การเดินทางนะคะเช่นเลขรถจากการเดินทางเลขตั๋วเครื่องบินนะคะเลขเด่นนะคะ192ค่ะ192สีนำโชคสีเขียวจ้า มา มาที่วันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไรบ้างสัปดาห์นี้นะคะ วันพฤหัสนะคะใครที่ติดบนบานอาจารย์บอกไว้ก่อนนะวันพฤหัสใครที่รองานหรือว่าติดขัดในด้านการงานนะคะคุณติดใครที่ติดสินบนติดบนบานให้ไปแก้นะคะเนาะให้ไปแก้บนบานแก้สัจจะอธิษฐานนะคะแล้วถึงจะคลายนะคะเนาะ ในส่วนของทีมวันพฤหัสนะมีเกณฑ์อาจจะมีปัญหาติดขัดได้นะคะอย่างเช่นทำงานผิดพลาดหรือว่า ออเดอร์ส่งของส่งไปผิดต้องตีกลับเราต้องเสียเงินเสียเงินโดยใช่เหตุหลายรอบในส่วนของด้านการงานนะคะหรือว่าอาจจะโดนตำหนิได้นะคะในสัปดาห์นี้นะทีมวันพฤหัสนะใจเย็นๆนะคะมีสติแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะจ๊ะเนาะอย่าลืมไปแก้สัจจะอธิษฐานที่เราบนบานด้วยนะจ๊ะบางคนถามว่าอาจารย์ขาหนูบนไว้100,000นะคะอาจารย์แล้วหนูได้ประมาณ 90,000นะหนูติดสินบนไหมอาจารย์มองว่าติดนะเพราะอะไรรู้ไหมวะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเราได้แล้วนะคะเราได้แล้วดวงเราบุญเรามันได้เท่านั้นแล้วก็คือว่าเอาง่ายว่าเขาเกินครึ่งแล้วอ่ะอีกแค่10,000เดียวคุณจะได้ครบ100,000อ่ะอาจารย์ว่าคุณควรที่จะแก้บน นะคะเนาะบางคนบอกหนูได้ไม่ครบหนูก็ไม่แก้อ่ะก็ตามใจนะคะเนาะในส่วนของการเงินนะคะก็บอกว่าช่วงนี้นะคะอาจจะได้ดึงเงินเก่าออกมาใช้นะที่มันพฤหัสนะเนาะดึงเงินเก่าออกมาใช้ให้แบบระมัดระวังรายจ่ายอะไรที่ไม่ควรซื้อก็อย่าเพิ่งซื้อนะคะช่วงนี้ประหยัดหน่อยแล้วจะดีนะคะแล้วจะไปต่อได้ ถามว่าการเงินถ้าจะหาใครช่วยเหลือเกื้อหนุนเราในด้านการเงินจะเป็นผู้หญิงผอมบางอายุมากกว่าเรานะคะดวงนารีอุปถัมภ์นะคะในด้านการเงินนะคะสัปดาห์นี้นะสำหรับทีมวันพฤหัสนะจ๊ะ ความรักนะคะคนโสดช่วงนี้ฮอตมากมีใครใครเห็นใครก็แบบเหมือนมีนะ ลงนะเมตตามหาเสน่ห์พูดอะไรใครก็หลงพูดอะไรใครก็เชื่อนะคะในสัปดาห์นี้สำหรับคนโสดนะมีเกณฑ์จะมีคนเข้ามาพูดกับเราพูดคุยกับเราอยากเข้ามาหาเราเยอะมากฮอตมากนะคะเนาะสัปดาห์นี้เป็นอะไรที่แบบเลือกไม่ถูกใจเย็นๆค่อยๆเลือกนะเรายังจะมีความแฮปปี้สนุกสนานกับการพูดคุยไปหลายๆคนนะคะในสัปดาห์นี้นะคะคือเอาง่ายว่าฮอตฮอตแล้วก็ยังอยากจะฮอตอยู่แบบนี้อยู่ยังเลือกไม่ลงตัวนะคะเนาะในส่วนของคนมีคู่เขาบอกว่าช่วงนี้บางทีก็พูดไม่ค่อยเข้าหูกันเท่าไหร่แต่ก็แบบหยอกๆล้อๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าไปใส่ใจมากนะคะแล้วจะมีความสุขกับชีวิตคู่นะคะเนาะอาจจะแบบว่าหยอกล้อกันแรงไปหน่อยก็เป็นได้เช่นกันนะจ๊ะ สุขภาพปวดข้อปวดเข่าปวดขาโรคเกี่ยวกับกระดูกปวดฟัน นะคะเนาะ ใช่สำหรับทีมวันพฤหัสนะจ๊ะ โชคลาภนะเขาบอกว่านะคะมีเกณฑ์จะมีโชคจากหนึ่งกำยานธูปนะคะเลขเด่น2 3 4 2 3 4คุณอาจจะได้ซ่อมรถก่อนก็ได้แล้วคุณจะมีโชคซื้อเลขรถแบบนี้ด้วยนะจ๊ะเลขเด่น2 3 4 4นำโชคสีส้มและสีขาวนะจ๊ะสวัสดีค่ะคุณวิชิตสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ไม่ลำเอียงไม่ลำเอียงโอ้ยทีมวันศุกร์นะคะสัปดาห์นี้ฉันไม่น่าเลยใช่ไหม <laughs> เขาบอกว่าต้นสัปดาห์นะคะมีเกณฑ์อาจจะมีปัญหาติดขัดในด้านการงานได้นะคะเนาะให้ระมัดระวังใครที่ทำเกี่ยวกับงานบัญชี นะคะเอกสารสำคัญมากๆเลยนะคะเนาะแล้วก็อ่ะ ทุกๆงานที่ทำเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์แล้วบางคนนะคะก็อาจจะเบื่อหน่ายงานนะเบื่อหน่ายงานจนกระทั่งแบบอยากออกจากงานอาจารย์แนะนำว่าอย่าพึ่งนะ เกาะงานเก่าไปก่อนนะคะเนาะใจเย็นๆนะจ๊ะเดี๋ยวปลายสัปดาห์จะดีขึ้นนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะที่สุดเลยใช่ไหมอ่ะนั่นแหละจ้ะเนาะประเด็นเรานะคะสัปดาห์นี้อ่ะไม่เป็นไรนะคะเนาะเพราะว่าการเงินเราดีนะคะทีมวันศุกร์นะคะเขาบอกว่า ดวงการเงินเปิดนะคะมีเกณฑ์ถ้าหากว่าจะไปกู้เงินก็มีเกณฑ์ผ่านหรือใครที่จะไปทวงหนี้ก็มีเกณฑ์ได้นะคะมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนหรือว่าจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าผู้หญิงขาวอวบหรือคนท้องนะคะเนาะมีเกณฑ์นะคะการเงินปังนะคะดวงในสัปดาห์นี้แต่การงานให้ระมัดระวังนะจ๊ะทีมวันศุกร์นะจ๊ะสาธุนะคะเนาะอ่ะในส่วนของความรักนะคะคนมีคู่นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้ ก็เรื่อยๆนะคะ happy ดีนะคะไม่ได้มีอะไรให้น่าเครียดน่าเป็นกังวลนะคะเนาะหรืออาจจะแบบว่าบางครั้งเราอาจจะไปน้อยใจคู่ของเราโดยใช่เหตุหรือแบบว่าอยู่ดีเราก็รู้สึก fail กับคู่ของเราแต่มันก็ยังไปต่อได้นะคะไม่ได้มีอะไรน่าห่วงส่วนคนโสดนะเขาบอกเลยว่ามีเกณฑ์จะเจอคนที่แบบเห็นแล้วปิ๊งเลยหรือว่าตอนที่กำลังคบอยู่ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าจะเป็นรักแบบแอบซ่อนๆแอบแซบอะไรแบบนี้แอบดูแลกันอะไรแบบนี้นะคะเนาะในช่วงนี้ก็คือว่าความรักไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะสำหรับคนโสดจะเจอแนวว่าคนมีเจ้าของแล้วนะในสัปดาห์นี้ก็ดูกันดีๆนะจ๊ะเนาะ สุขภาพนะคะเกี่ยวกับระบบลำไส้ลงไปนะคะ ระบบสืบพันธุ์อาจจะประจำเดือนไม่มาไม่ปกติหรือปวดประจำเดือนปวดท้องน้อยอะไรประมาณนี้แล้วก็ปวดข้อปวดเข่านะคะเนาะดูแลตัวเองนิดนึงนะจ๊ะ โชคลาภอ้าวมามีเกณฑ์จะมีโชคเอาอีกแล้วนะคะเลขนะคะเนาะ981นะคะ981หรือว่าอยากจะซื้ออะไรก็ถูกอะไรประมาณนี้นะเหมือนแบบมันจะมีใครเคยเป็นมั่งเหมือนอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะมี feel แบบว่าเฮ้ยเลขนี้มันต้องมาว่ะแล้วกดซื้อเลยอะไรแบบนี้นะคะเนาะมันก็จะเป็นประมาณนั้น <laughs> อันนี้ตัดผิดพลาดนะคะตัดผิดพลาด จะประมาณนั้นนะคะเนาะ981 981นะคะสีนำโชคนะคะหลากสีหรือสีทองวิบแวบนะจ๊ะอย่าลืมกำยานด้วยนะจ๊ะเลขกำยานก็มาเหมือนกันนะจ๊ะโอ้เลขกำยานที่จุดวันพระเมื่อกี้เข้านะ2วันแล้วนะ5445อะไรนะเขาได้แล้วก็ได้เลขพศอาจารย์ด้วยนะ24นะลูกศิษย์ที่น่ารักนะคะ ทีมวันเสาร์นะคะสัปดาห์นี้นะคะการงานค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนโยนความรับผิดชอบมาให้เราได้ทำเยอะมากบอกเลยนะคะเยอะมากเคยเป็นไหมได้งานเยอะแต่เงินเดือนเท่าเดิมนะประมาณนี้นะคะเนาะมีเกณฑ์อาจจะมีปัญหาติดขัดกับเพื่อนร่วมงานได้ด้วยความที่แบบว่าทำไมต้องโยนงานมาให้ฉันฉันเหนื่อยจังเลยอะไรแบบนี้นะคะอดทนค่ะอดทนเท่านั้นนะคะเนาะแล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะแล้วก็ระมัดระวังในส่วนของหน้าที่ความรับผิดชอบของเราให้ดีอย่าใจร้อนนะคะเนาะอย่าใจร้อนทบทวนเยอะๆนิดนึงนะจ๊ะ ในส่วนของการเงินนะคะจากที่นิ่งมานะคะนิ่งๆเรื่อยๆมามีเกณฑ์จะมีโชคนะทีมวันเสาร์นะเนาะมีเกณฑ์จะมีโชคทำบุญเกี่ยวกับอะไรนะคะอาจารย์แนะนำนะผ้าไตรนะคะเนาะผ้าไตรถวายผ้าไตรหรือว่าร่วมบุญบวชนะคะเนาะแล้วจะโชคดีการเงินจะเปิดการงานการเงินจะเปิดนะคะทีมวันเสาร์นะ ความรักนะคะ คนโสดช่วงนี้อยู่สดๆสวยๆไปก่อนค่ะเพราะว่าคนที่ใช่ยังไม่มานะคะส่วนคนมีคู่นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้นั่งเศร้าอยู่คนเดียวน้อยใจคู่ของเรานะคะว่าทำไมไม่ได้ดั่งใจเราเลยแบบนี้นะคะเนาะทำไมไม่เอาใจเราเลยอะไรแบบนี้ก็คือเอาง่ายๆว่า ให้เราแบบ ปลงปล่อยวางนะคะเรื่องทุกอย่างจะดีนะคะคือมันบางครั้งมันไม่มีใครที่จะดี 100% หรือว่าได้ดังใจเรา 100% แน่นอนนะคะเนาะเหมือนเราก็จะเอาแต่ใจตัวเองด้วยแบบนี้นะคะเนาะในสัปดาห์นี้รู้สึกอยากเอาแต่ใจตัวเองอยากให้เขา มาเอาใจเรานะคะแต่มันไม่ได้ดังใจมันก็เลยนั่งเศร้านั่งเป็นกังวลนะจ๊ะเนาะส่วนความรักนะ สุขภาพนะคะ ระบบลำไส้นะคะทานร้อนช้อนเราเลยนะเนาะสัปดาห์นี้ระบบลำไส้ มีเกณฑ์อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะอาหารเป็นพิษอะค่ะ กรดไหลย้อนแบบนี้นะคะเนาะเกี่ยวกับระบบลำไส้หรือว่าเครียดลงกระเพาะนะจ๊ะเนาะสัปดาห์นี้สำหรับทีมวันเสาร์นะคะ โชคลาภมีโชคจากอะไรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบูชานะคะเนาะอาจจะไปขอพรท่านก็ได้นะคะเลขเด่นนะคะ135จ้ะ135สีนำโชคสีน้ำเงินสีแดงนะคะสีนำโชคสีน้ำเงินสีแดงนะจ๊ะ